นมหน่อยแล้วกัน <laughs> แล้วจะซอยไม่ใช่ห้าบาทนะสิบบาท <laughs> ยังจะเล่นมุกอีก สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวและก็วันนี้ค่ะทุกคนบุ๋มก็มีอะไรที่บุ๋มหมกไว้นานมากๆก็คือไม่กล้ากินสักทีจะมารีวิวกันนะคะทุกคนก็คือชาดานสิ่งนี้เลยค่ะทุกคนเป็นมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกนะคะที่เขาเคยฮิตกินกันแต่ว่าบุ๋มไม่กล้ากินนะคะทุกคน <laughs> โอเควันนี้ก็เลยจะมากินนะคะแล้วก็ไม่ได้มากินธรรมดาด้วยนะคือบุ๋มมีสิ่งนี้มาม่าเผ็ดเกาหลีคูณสองนั่นเองนะคะนี่เลยนี่เห็นไหมน้องคูณสองก็มานะคะเอามาไว้ในหนึ่งจาน <laughs> โอเคเดี๋ยวบุ๋มขอใส่น้ำจิ้มแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะมาก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มของคูณสองนะคะปึ๊บแล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มของตัวนี้นะคะโอ้ตื่นเต้นเอามีดมีดไม่มีอ่ะนี่เลยโอ้โหบุ๋มก็พกมีดมาด้วยนะคะทุกคนนี่โอ้โหดูมีด <laughs> มีดโหดร้ายมากคือบุ๋มซื้อมานานมากๆแล้วนะคะทุกคนตั้งแต่นู่นตั้งแต่เห็นคลิปอ่ากินมันฝรั่งที่เผ็ดที่สุดในโลกไหมนั่นแหละตั้งแต่ตอนนั้นเลยแต่บุ๋มไม่กล้ากินนะคะก็ทำใจอยู่นานพอสมควรกว่าจะกล้ากิน <laughs> มากินตอนกลางวันด้วยนะแล้วก็แบบมันจะร้อนมากๆเลยอือหือโอเคอุ้ยที่จริงบุ๋มซื้อนมมาไว้เตรียมไว้ด้วยนะแต่ว่าลืมมาขึ้นมาด้วยโอ้ my god ทำไงดีฉันจะไม่ยอมลงไปแต่ก็เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วกันก็ลงไปอืมอือหือกลิ่นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะกลิ่นเอ่อของพริกไทยนะคะเขาบอกว่าเป็นพริกไทยผีใช่ไหม pepper หรือว่าเป็นพริกผีประมาณนั้นแหละไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอ้ my god ไม่ใส่หมดได้ไหมแต่ก็บุ๋มอยากจะลองนะวันนี้คือแบบหมกไว้นานเกินไปไงจะเป็นอย่างอื่นไปก่อนบุ๋มซื้อมาจาก Shopee นะคะราคาร้อยกว่าบาทคิดดูจากราคาสี่สิบห้าในเซเว่นนะคะไปขายใน Shopee ร้อยกว่าบาทอืมแค่นี้แหละ <laughs> อันนี้ที่เหลือก็ช่างมันแล้วเราก็มีขนมห่อหนึ่งนะคะเอาไว้แบบเผื่อเผ็ดมากๆเฮ้มาต่อไปก็เป็นน้องคูณสองที่คุ้นเคยของเราคือคูณสองบุ๋มก็เกือบร้องไห้แล้วนะจะให้มากินโอ้โหอันนี้คงอุ๊ย <laughs> กระจายกันเลยทีเดียวใจเย็นๆโอ้ my god โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ทำการใส่น้ำจิ้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยก็จะเห็นถึงความแดงของเขานะคะแล้วก็คูณสองคือปกติบุ๋มกินคูณสองก็จะตายอยู่แล้วนะคะทุกคนวันนี้มากินอะไรก็ไม่รู้แม่บุ๋มก็จะทำแบบนี้ทุกคนดูนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยเอามารวมกันโอ้ my god ไม่ขอรับประกันว่าจะกินหมดนะคะนี่เห็นหรือเปล่าอือหืออือหือมันมาตั้งแต่คำแรกเลยอะทุกคนเดี๋ยวเราลองกินคูณสองไปด้วยจะได้รู้ว่าอันไหนมันมาไวกว่ากันนะคะโหมันจะมีใครทำบ้างไหมเนี่ยฮะ เอาตรงๆนะคะ คูณสองนี่กลายเป็นเด็กๆไปเลยนะคะทุกคน บุ๋มกินอันนี้แค่คำเดียวอ่ะ แล้วมันเผ็ดมาเลยทุกคน อือหือ มาเดี๋ยวเราทำปกคลิปกันนิดนะ <laughs> บุ๋มจะเทสิ่งนี้ลงไปไว้ข้างๆนะคะ แบบที่เอ่อคนเกาหลีเขาชอบทำกัน ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ แต่บุ๋มมาทำกินเฉยๆไม่ใช่ เอ เอส เอ็ม อาร์ โอ้ my god นี่นะ หมดแล้วนะ โอเค ก็จะได้หน้าตาน้องแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมแบบผสมกันนิดนึงแล้วกัน ทุกคน <laughs> ตอนนี้ <laughs> แค่คำแรกบุ๋มก็รู้สึกว่า ไอ้มาม่าเผ็ดไอ้ Ghost Pepper นี่คือแบบมันรุนแรงมากๆเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็คือผสมกันนะ อือหือ แต่จริงๆนะมาม่าเผ็ดเกาหลีอะมันจะแอบหวานนิดนึงใช่ไหมแต่อันเนี้ย มันแบบ มันไม่หวานเลยนะคะทุกคน มาบุ๋มจะลองคำใหญ่ๆสักคำหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้บุ๋มไปเอานมนะคะ <laughs> แล้วก็มีน้ำโค้กมาด้วยนะคะทุกคน เผื่อแบบเราไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม โอ้ my god อืม โอเค มาคูณสองหน่อย โอ้ my god อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนิดนึงนะคะทุกคนคือข้างล่างยายบุ๋มเปิดวิทยุ <laughs> โอ้โห <laughs> ใครที่กินเผ็ดไม่ได้นี่ห้ามกินเลยเด็ดขาดนะคะ นี่ขนาดบุ๋มกินเผ็ดได้นิดนึงนะเนี่ย จะตายแล้วอ่ะ ไม่ไหว อ่ะทำโค้งมาก่อนแล้วกัน เปิดง่ายสุด โอ้โห อยากรู้ว่าเขากินหมดได้ยังไงอ่ะ อีกสักหน่อยแล้วกัน เสียดายตังค์ไม่ใช่หรอก <laughs> คูณสองมาลูก ผสมกับอันนี้นิดนึงแล้วกัน นี่ โอเคนะ อือหือ ถ้าบุ๋มเข้าโรงพยาบาลนี้ก็ไม่ต้องสงสัยกันนะคะ <laughs> ตอนนี้บุ๋มพยายามกินคูณสองเพราะว่า คูณสองยัง รู้สึกเผ็ดน้อยกว่าไอ้นี่ตั้งเยอะนะคะทุกคน โอ้ my god แล้วทุกคนเห็นคนเกาหลีเขากินกันไหม คือเขากินไปได้ยังไงอ่ะ คือแบบ มันเยอะกว่านี้อีกตั้งเยอะเลยอ่ะ <coughs> <laughs> มาค่ะ อืม เผ็ด เผ็ดก็คือเผ็ด บุ๋มจะกินให้ได้เยอะที่สุดนะคะ โอเค <laughs> โอ้ เผ็ดจริง นมหน่อยแล้วกัน <laughs> แล้วแต่ซอย ไม่ใช่ห้าบาทนะ สิบบาท <laughs> ยังจะเล่นมุกอีก โอ้ ทุกคนดู มือสั่นไปแล้ว ไม่ไหว คือการกินนมอ่ะ มันจะช่วยให้เราไม่แสบกระเพาะนะคะ ดูที่หลอด ตอนนี้ที่หลอดก็เป็นสีแดงไปแล้วนะคะ โอเค อีกสักนิดนึงแล้วกัน โอ้ แต่มันแสบ แสบ แสบลิ้นมากเลยอ่ะ ยูโร จะช่วยเราแล้ว โอเค อืม อืม ช่วยได้ อยู่กินนมอีก เพราะว่านมมันเย็นไง โอเค ฮึบ มาต่อ นี่นะ ตัวนี้ก็คือ ปากสั่นนะคะ โอ้ my god เหงื่อเริ่มมา น้ำมูกเริ่มไหล เผ็ด เผ็ดจริงๆทุกคน อืม แล้วคือบุ๋มเป็นคนที่กินเผ็ดไม่ได้เยอะไง ก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ ขอบใจนั้นก็คือบุ๋มนอนดึกนะคะทุกคน <laughs> มา อีกอย่างละคำแล้วกันนะ บุ๋มจะไม่ไหวแล้วเนี่ย เหลือแค่นี้ สุดท้ายไม่ถึงตาย <laughs> โอ้ย ถ้าจะตายก็ตายแบบนี้แหละ เอาคำใหญ่ๆไปเลย อืม ยังไม่ตาย มาต่อ อืม นี่นะคะ ทุกคนรู้ไหมว่า หลังจากที่บุ๋มกิน อ่า Ghost Pepper เข้าไปแล้วกินอันนี้ตาม อันนี้คือหวานไปเลยนะคะ <laughs> จริงๆ ปากตอนนี้คือแบบ โอ้โห ไม่ไหว ขนมต้องมาแล้วแหละ โอเคนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้นะคะทุกคนคือใครกินเผ็ดไม่ได้ห้ามลองเด็ดขาดนะคะสำหรับ Ghost Pepper สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ